ไม่ค่อยสบายเลย
เป็นเพราะอะไร
มันภูมิแพ้อากาศมันเปลี่ยน
อ๋อเป็นหวัดใช่ไหมครับ
ไม่คุยกับคุณวินัย
เป็นหวัดใช่ไหมครับ
เอ้ย ไม่ใช่เป็นหวัดมันภูมิแพ้
จามจามไหม
ก็น้ำมูกไหลอย่างเงี้ย
อ๋อคล้ายๆเป็นคล้ายๆกันแล้วมียาแก้แพ้กินไหมนะ ยาแก้แพ้
อืม
ซื้อมากินหรือเปล่า
ยัง
อืม
ไม่เป็นไรหรอกก็ มัน ถ้าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นมันก็จะหายไปเอง
อ๋อครับแสดงว่านอนน้อยใช่ไหม อากาศเปลี่ยนด้วยแล้วก็นอนน้อย
ไม่อากาศมันเปลี่ยนนะ
นอนน้อยด้วย
วันหนึ่งก็ ฝนหนาวร้อนอยู่ในวันเดียวกันอ่ะ
อ๋อครับท่าน
มันก็ มันร่างกายปรับไม่ทันเนี่ย
ครับท่าน เกี่ยวกับเราแก่ด้วยไหม มีส่วนปะ
คุยเรื่องอื่นดีกว่าคุณวินัยอย่าคุยเรื่องไร้สาระเลย
เราจะคุยอะไรกันดีล่ะครับเพราะช่วงนี้ก็นี่ก็เป็นธรรมะนะครับท่าน เพราะว่าเราควบคุมไม่ได้ เราต้องยอมรับใช่ไหม ต้องยอมรับตามสภาพ
คุณวินัยรู้ไหมว่าคุณวินัยกำลัง ฟุ้งซ่านอยู่รู้ไหม
รู้ครับ ถึงได้โทรหาคุณไงถึงได้หาคุณสมหวังอยู่เนี่ย
เออ มัน ฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านแล้วมันไม่ดีนะคุณวินัย
ครับแต่ก็อยู่ในช่วงของการยับยั้งอยู่ครับ
อืม เออฟุ้งซ่านมันไม่ดี เราพยายาม เราต้องเปลี่ยนนิสัยใหม่
ครับ
ถ้าเรานิสัยเราฟุ้งซ่านเราก็ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็ฟุ้งซ่านไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ครับท่าน
เราฟุ้งซ่านไปเรื่อยมันจะเป็นความเคยชินไง
ครับ ต้อง ควบคุมให้อยู่ใช่ไหมครับ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นความเคยชินแล้วมันก็เราก็จะทำโดยลักษณะที่เราไม่รู้ตัวไง
ทำให้นิ เรียกว่านิสัยเสียอย่างนั้นด้วยใช่ไหมครับ
เราก็นึกว่าเรา เราก็นึกว่าเรา ไม่ฟุ้งซ่านแต่ที่จริงแล้วเราฟุ้งซ่านตลอด
ครับ
ก็เราคือเรา ถ้าเป็นทางพระเขาเรียกว่าไม่ปลงอาบัติ
ครับท่าน
เคยได้ยินไหม คุณวินัยเคยได้ยินไหมว่าไม่ปลงอาบัติ
เคยได้ยิน เคยได้ยินครับ
เออเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณวินัยต้องรู้นะว่าคุณวินัยฟุ้งซ่านว่าคุณวินัยก็ต้องเลิกฟุ้งซ่านไม่ใช่ฟุ้งซ่านไปทั้งที่รู้ก็ยังฟุ้งซ่านไปอยู่เนี่ยมัน แสดงว่ามัน ก็เรียกไม่มีความละอาย
ตามใจ ครับ ขาดการควบคุมด้วยใช่ไหมครับ
เออ ความละอายมันไม่มีอ่ะพูดง่ายๆคุณวินัยเข้าใจคำว่าความละอายไม่มี
ครับ ครับเข้าใจครับ
เออ ก็อย่าถึงขนาดด้วยแก้ผ้าเดินออกไปข้างนอกนะอย่างนั้นมันจะบ้าไปแล้ว
แบบไม่นุ่งเกงออกไปอะแต่ว่า ออกไปได้แต่ออกไปได้นะพอเรานุ่งโสร่งไปอย่าง
เออ เออ ก็แต่ถ้าทำถึงขนาดนั้นมันบ้าไปแล้วมันไม่ใช่ละอาย
คือเราไม่นุ่งกางเกง
เพราะมั
เราไม่นุ่งกางเกงไป
นบ้าไปไง
เราไม่นุ่งกางเกงเราก็ไปได้เพราะเรานุ่งโสร่งอะครับท่าน
นี่เรื่อยเปื่อยแล้วคุณวินัย ทำในตัวทำตัวเหมือนคุณอะไรหัวคุณหัวโขนน่ะ
อ๋อครับครับ
เออคุณหัวโขนนี่เขาเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะ
อืม ก็ไม่รู้จะทำอะไรมั้ง ก็เหมือนตาวินัยไม่รู้จะทำอะไรก็
อ้าว
เลยฟุ้งซ่าน
ก็ ก็ดูลมหายใจสิคุณวินัย มันมีกรรมฐานอยู่ไม่ใช่เหรอการดูลมหายใจอ่ะ
ครับ
อานาปา อานาปานสติอะ
ครับ
การดูลมหายใจอ่ะ
ขณะ
หายใจเข้า หายใจออก
ขณะที
หายใจ่เข้าหายใจออก
ขณะที่สนทนากับท่านSomwangนี่ก็ กำลังตั้งใจคุมสติ หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับท่าน พอเราหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้นี่ เราก็ลดความฟุ้งซ่านที่จะคิดอย่างอื่นได้
เออ
เพ
ต้องอย่างนั้นคุณวินัยต้อง
ราะไม่มีเวลาคิด
ถ้าเรา ฟุ้งซ่านเราก็ต้องดูลมหายใจอ่ะคุณวินัย ดูลมหายใจอ่ะ
ครับ ครับท่าน
ถ้าดูลมหายใจแล้วมันคือเราจะไม่คิดออกไปข้างนอกอะ
ครับ
ถ้าเราไม่คิดออกไปข้างนอกเราก็ไม่ฟุ้งซ่านเนี่ย เราก็ไม่เรื่อยเปื่อย
ครับ ครับเฉพาะภายในก็เหลือเกินแล้วจะส่ง ไปข้างนอกอีกก็เลยวุ่นวายกันใหญ่ อืม ท่านSomwangกำลัง รับประทานอาหารอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้วกินข้าวเรียบร้อยแล้ว
อ๋อดี ทีนี้ก็ จะกินอีกครั้งก็โน่นนะเริ่มพรุ่งนี้อะนะ
ใช่ใช่
แต่วันนี้อาจจะมีของว่าง
ผมกินส องมื้อ
ของว่าง
สองมื้อไม่มีของว่าง
กรอบกรอบแกรบแกรบอะไรไม่มีแล้วผลไม้ไม่เอาแล้วใช่ไหมนะ
ก็มันจบแล้วไง
จบแล้วแต่ถ้ามีก็ต่อได้นิดหน่อย
เออ จบแล้วก็ <coughs> ต่อไปก็กินไอ้เนี่ย <coughs> เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้ขมิ้นชันกับพริกไทยดำ
อ๋อครับดี ก็ท่านซื้อมาเยอะ
<coughs> มันจะทำให้ดู
ซื้อมาเยอะมั้ง
แลร่างกายเราได้
ท่านซื้อมาเยอะมั้งนะเพราะว่าเห็นท่านกินตั้งแต่เที่ยวที่แล้วก็ยังกินอยู่
โอ้ยไม่ได้กินเยอะกินแค่ช้อนชาเดียวมันก็
อ๋อดีครับดี
มันกินได้นาน
อืม ครับ
แล้ว คุยกับผมอ่ะคุณวินัยต้องระวังหน่อยตัวหน่อยนะ
ครับท่านระวังอยู่แล้ว
เพราะว่าผมไม่ชอบคนฟุ้งซ่านไง
ครับ ผมก็รู้เวลาท่าน
เออ
ไม่ชอบมาผมก็ต้องหยุดผมก็ต้องหยุดนะ
อย่าฟุ้งซ่าน
ต้องหยุดให้เป็นเย็นให้ได้คุยกับท่าน Somwang นะ
เออ ใช่ต้อง เพราะว่าถ้าฝึกยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละคุณวินัย
ครับ
ถ้าเราฟุ้งซ่านแล้วเราก็ ถ้าเรารู้ตัวเราฟุ้งซ่านแล้วเราก็ยังฟุ้งซ่านต่อ
ครับ
มันจะไม่มีความละอายนะ
เกิดจากการตามใจตัวเองด้วยใช่ไหมครับตามใจตัวเองมากไป
เออ มันไม่มีความละอาย
ต้องคุมสติให้อยู่
ฮิริโอตปะเคยได้ยินไหมคุณวินัยฮิริโอตปะ
ครับหิริโอตตัปปะ ความ
เออฮิรินี่คือความละอายนะ
หิริ
โอตปะก็คือเกรงกลัวต่อบาป
นะ ครับหิริ
เออเพราะถ้าคุณวินัยไม่มีฮิริเนี่ยไม่มีความละอายเนี่ย
โอ ตตัปปะ อืม
เออเออคุณวินัยก็ทำบาปได้นะ
ครับครับ
เพราะว่าคุณ โอตปะคือความเกรงกลัวต่อบาปมันจะไม่มีก็ทำไปเรื่อย
ครับครับ
มันเป็นทำคู่กันนะฮิริโอตปะ
ครับหิริโอตตัปปะ เกรงกลัว
เออ
ต่อบาปละอายต่อบาป
เออเพราะฉะนั้นคุณวินัยเวลาคุยกับผมคุณวินัยต้องระวังตัวนะ
ครับครับผมต้องระวังอยู่แล้ว
เพราะผมไม่ชอบคน ผมไม่ชอบคนฟุ้งซ่าน
ครับ เข้าใจครับ ก็คุยกับท่าน Somwang ได้นี่ก็เก่งแล้ว เพราะปกติคนจะคุยกับท่านยากเหลือเกิน ถ้าจิตไม่แข็งพอแล้วคุยไม่ได้อะ ถ้าไม่อ่อนน้อมถ่อมตนจริงๆคุยกับท่าน Somwang ไม่ได้ เพราะท่านSomwangนี่จะพูดอะไรแต่ละคำนี่โหยากมาก ต้องคนเข้าใจ เพราะว่าท่านเป็นอริยะสมหวังแล้วต้องเป็นแบบนี้ ผมถึงอดไม่ได้ที่จะเอาคำพูดของท่านไปเผยแพร่ไง
คือ คือถ้าฟุ้งซ่านมากับผมเนี่ยผมก็ไม่ฟุ้งซ่าน
ใช่
ตอบนะ
ใช่
เออ เพราะว่าถ้าผมฟุ้งซ่านตอบผมก็ฟุ้งซ่านตามคุณวินัยไปด้วยอย่างนี้มันก็ผมก็
อ๋อ
มันก็เป็นบาปไง
อ๋อ ท่านไม่อยากจะทำบาปต่อใช่ไหม
ใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นผมต้องบอกเตือนคุณวินัยก่อนไงอย่าฟุ้งซ่านคุยกับผมว่าอย่าฟุ้งซ่าน
ครับครับเข้าใจครับ ต้องควบคุมสติให้อยู่ต้องเรียบร้อย เรียบร้อยนอบน้อมถ่อมตนให้เป็น ใจเย็น ยอมรับ ในการว่ากล่าวตักเตือน
ไม่ต้องเรียบร้อยหรอกคุณวินัยแต่
ครับ
เออรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดเงี้ย
ครับท่าน
ไม่ใช่พูดไปเรื่อย
ครับ
เรื่อยเปื่อยเหมือนคุณหัวโขนน่ะ
ครับ
พูดไปเรื่อยเลย
โอ้ นก นกกระหลอดหัวโขน
ไม่สังเกตคุณหัวโขนพูดเหรอ เขาจะพูดไปเรื่อยอ่ะ
เขาพูดใน
เขาไม่เหมือนปลาไหลอ่ะ
<laughs>
ฮะ ปลาไหลมันจับยากไหมคุณวินัย
โอ้โหยากไง
เออ
ยากมาก
จับมันนี้มันลื่นปึ๊ดจับมันนี้มันลื่นปึ๊ดเนี่ย
ครับตัวเป็นเมือกลื่น มี
แล้วถ้าคุย
เคลือ บเยลเล่
กับคนประเภทนี้คุณวินัยคิดว่าคุยกันรู้เรื่องเหรอ
ถ้าเข้าเส้นกันได้ก็คุยรู้เรื่องแต่ถ้าเข้าเส้นกันไม่ได้ก็ไปคนละทาง
แล้วคุยกันรู้เรื่องแล้วไปไหนอ่ะ ฮะ
ก็ไป สู่ความคลึกครื้นนะ
ไม่ผมว่าไปโรงพยาบาลบ้ามากกว่านะ
<laughs> ไม่แต่ว่าตอนนี้ไปลำบากอะ ผมไม่ไปลักโรงพยาบาลบ้าเพราะว่า พอการที่จะไปแต่ละครั้งต้องมีค่าใช้จ่ายนะไม่ใช่ธรรมดา
<coughs>
ไป
เพราะ
ต้องไปรถต้องมีค่ารถ
ว่า มันคุยกันไปเรื่อยไง
ต้องมีค่ารถด้วย
เออ
เรียกแกร็บ มารับถึงบ้านนะ ครับก็นับว่าดี ครับผมก็ขอโอกาสขอตัวพ่อลูก จะพาไป รับประทานอาหารข้างนอกขอบคุณครับท่านSomwangสวัสดีครับ
โอเคโอเค
อืม